สวัสดีครับ ผมค้าจากช่องโคล่าคาร์ดนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok Classic Server Eddga นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ Crusader สาย Holy Cross นะครับ เอาไว้ใช้ฟาร์มกัน แต่ก่อนที่ไปรับชมผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำครับ
เติมเกม Ragnarök M Classic ผ่าน ยู ไอ ดี ได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวใช้แค่ ยู ไอ ดี บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมีบริการเติมเกม Ragnarok อื่นๆ อีกมากมาย เติมเกมบนเว็บ รับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บและ LINE เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้ มีเงินคืนที่ Richman Shop
จุดเด่นของอาชีพนี้นะครับก็คือมันวิ่งไวนะ แล้วก็แทงแรงนะครับ เพราะว่า skill Holy Cross เนี่ยมันแทงเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู status นะครับ แล้วก็ของสวมใส่กัน status ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่ผมใช้นะ Strength หกสิบ นะครับ AGI เก้าสิบ แล้วก็ Vit หนึ่ง Int สี่สิบเจ็ด Dex ห้าสิบ ตอนนี้ผมเลเวลอยู่ที่เลเวล เก้าสิบสี่ นะครับ Job ห้าสิบ อัพตัดประมาณนี้ก่อน Strength เนี่ยมันช่วยให้เราเพิ่มความแรงนะครับในการ Holy Cross ส่วน AGI นะครับที่เราต้องอัด AGI เยอะๆ เพราะว่าของ AGI เซิร์ฟนี้แพงนะครับ เราก็เลยมาลง status AGI แทนนะ ส่วน Int เนี่ยเพราะว่ามันไม่มีของดูด เอช พี นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเพิ่ม Max เอช พี เราให้ได้เยอะที่สุดนะ เพื่อให้เราใช้ skill ได้นานที่สุดนะครับ เท่าที่เราจะทำได้ ส่วนค่า Dex นะครับที่ผมอัพไว้ ห้าสิบ เลย ก็เพราะว่ามันจะได้มีค่าฮิตเพียงพอนะครับ ถ้าเกิดเราฮิตไม่ถึงนะครับ เราก็จะไม่สามารถแทง monster โดนได้เลยอุปกรณ์และของสวมใส่นะครับ ผมใส่เป็นหมวกปิโกะนะครับ เพิ่ม เอ เอส พี ดี ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เดินไวนะตลอดเวลานะครับ เนี่ยก็จะมีตัวนี้ขึ้นมานะ โดยส่วนตัวนะครับผมชอบเพราะว่ามันวิ่งไวนะ ชอบให้ตัวละครเดินไวๆดิ ส่วนปากนะครับใส่เป็นปากเหล็กนะครับ Dex หนึ่ง แล้วก็ฟรี สิบสาม เสื้อนะครับผมใส่เป็นเกงใน สาม เอ อ่าเพื่อเพิ่ม AGI เรานะครับ ส่วนอาวุธเนี่ยผมใช้เป็นหอกแลนนะครับ บวก ห้า สาม วี ก็จะเพิ่ม damage ให้เราได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ไปได้ทุก map เลยนะ ส่วนมัฟนะครับ ผมใส่เป็นเสื้อกล้ามออฟอินนะ ผมมีอยู่ สองตัวนะครับ อินกับ Dex คือที่ไหนถ้าเกิดเราฮิตไม่ถึงนะครับ ผมก็จะใส่เป็นออฟ Dex บวกสาม แต่ถ้าที่ไหนเราตีโดนอยู่แล้วนะครับ ก็ไปเป็นอินแทน ในส่วนของรองเท้านะครับ ผมใส่เป็นรองเท้า Sandal Strength บวกสามนะครับ แล้วก็ใส่การ์ดโซฮีเพื่อเพิ่ม Max เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ Accessory นะครับ ผมใส่เป็นมืออินนะครับ บวกสี่ Strength ห้า Max เอช พี สามสิบสอง อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น Strength บวกสี่ Max เอช พี บวกสี่สิบสอง ประดับบวกสี่นะครับ ทั้งสองข้างเลย มันก็ยิ่งจะช่วยเพิ่ม Max เอช พี เราให้ได้เยอะมากเลยนะ ซึ่งการตีบวกประดับเนี่ยครับ มันก็จำเป็นมากๆนะ เพราะว่ามันเพิ่มทั้งเลือดทั้ง Max เอช พี แล้วก็ เอ ที เค ให้กับเรานะครับ ก็ไม่แพงมากนะครับ ที่เราซื้อจริงๆก็น่าจะเป็นหมวกปิโกะแล้วก็หอกเนี่ย อันนี้ผมซื้อมา หนึ่ง เอ็ม กว่าๆนะครับ แล้วก็ไปตีบวกเอง ส่วนหมวกปิโกะเนี่ยผมได้มา สองร้อยแปดสิบ ตอนนี้น่าจะประมาณ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ สามร้อย ประมาณนี้ ส่วนมือนี้ก็ไปฟาร์มเอานะครับ ฟาร์มแล้วมัน drop เอาจากที่สฟิงค์ชั้นสามเลย ตี drop จากไอตัวมาดุกนะครับในส่วนของ costume นะครับ อันนี้หมวกเป็นหมวกกิจกรรมนะ เพื่อนๆอย่าลืมไปทำกันนะ มันใกล้จะหมดแล้วนะครับ อันนี้มันก็ช่วยเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เรานะครับ ในส่วนมือก็ใส่เป็น Shadow Deck นะครับ เพื่อเพิ่มฮิตนะ เสื้อก็เป็นเสื้อ Deck อันนี้ก็เป็น Int นะครับ จริงๆ Shadow ไม่จำเป็นก็ได้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ ในส่วนของ skill นะครับ ก็อัพตามนี้เลย ตอนเป็น Sword เนี่ย ผมก็อัพ Bash ก่อนเลยเพื่อใช้ในการเก็บเลเวลนะ Bash สิบ นะครับ Magnum Blade สิบ Endu สาม แล้วก็ Provoke ห้า แล้วก็เลือดนะครับ สิบ Sword Mastery หนึ่ง นะครับ พอเราเปลี่ยนไปเป็น Crusader นะครับ ผมอัพเป็ดก่อนนะ อ่า เพื่อให้เราเดินไวนะครับ แล้วก็หอก Spear Quicken นะ ไอตัวเหลืองนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยไปอัพ Holy Cross ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับ skill ของ Crusader นะ ในส่วนของ map นะครับที่เราจะไปฟาร์มกันก็หลากหลายที่เลยนะ แต่เอาที่ผมไปบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นสฟิงค์ชั้นสาม แมกมาชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เหมืองชั้นสาม ในส่วนของสฟิงค์เนี่ยเราไปลุ้นของ rare นะครับ ก็จะเป็นเสื้อกล้าม การ์ดพาซาน่านะครับ แล้วก็มืออิน ถ้าออฟสวยๆก็ราคาดีเลยนะ ส่วน map ที่เราจะไปฟาร์มขยะกันนะครับ ก็จะเป็นแมกมาชั้นหนึ่งอ่า เพราะว่าขยะในนั้นนะครับ ราคาค่อนข้างสูงเลยนะ อีก map หนึ่งก็คือเหมืองชั้นสามนะครับ อันนี้ก็ drop ของ rare เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นหูเอลนะครับ หรือว่าการ์ดคนเหมือง อ่า ตัวนี้เลยนะครับ เออ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถึง Max เอช พี เราจะเยอะก็จริง แต่ว่าเราก็ต้องโยน เอช พี นะ ไม่งั้นไม่มีวันพอนะครับ เพื่อนๆก็ปั้นพีทมาด้วยนะครับ แล้วก็แต่งงานกับ Crusader นะครับ แล้วก็เรียกโยน เอช พี เพื่อใช้ในการฟาร์มที่ดียิ่งขึ้นนะ ในส่วนของพีทเอาไว้ใช้โยน เอช พี นะครับ ผมก็อัพ status กับ skill ไว้ประมาณนี้นะครับ AGI สี่สิบสาม แล้วก็ Vit ยี่สิบหก นะครับ Int เจ็ดสิบห้า Dex ห้าสิบเก้า นะครับ ก็อัพ Int นะครับ ไว้ให้มันมากกว่า Crusader เราประมาณสัก สักนิดหนึ่งนะ เพื่อให้เราโยน เอช พี แล้วเรายังมี เอช พี ไว้ใช้ buff ใน skill อื่นๆด้วยนะครับ ซึ่งนี่เดี๋ยวผมก็อัพ Int เพิ่มมาอีกนะครับ เพราะว่า Crusader ผมมัน เอช พี มันพันต้นๆแล้วนะ อันนี้ก็พัน พันหนึ่ง พันสองนะครับ ต้องอัพเพิ่มมาอีกหน่อย ส่วน skill นะครับก็ตามนี้เลยนะครับคลาสแรก อ่า แล้วก็ตอนเป็นพีทก็ประมาณนี้ ที่ที่ใช้จริงๆก็จะมีโยน เอช พี นี่แหละครับ แล้วก็ A กับ B อ่า นอกนั้นก็ไม่ค่อยได้กดแล้วนะ ส่วนของสวมใส่นะครับ อะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าให้ดีก็เน้นไปทาง Int กับ Dex นะครับ เพื่อให้มันลดไล่ไวๆนะ อ่า อันนี้ผมใส่ม่วมเลยนะครับ ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับ Crusader ไว้ใช้ฟาร์มในเซิร์ฟ Eddga ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ